ใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เชื่อว่าหลายคนพลาดสิทธิ์ในการรับนะคะ ในส่วนของบัตรคนจน เพราะว่าโดนตัดสิทธิ์ในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลเตรียมที่จะเปิดสิทธิ์ลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเงื่อนไขนะคะ ของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก่อนที่จะมีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติ แล้วก็เงื่อนไขใหม่ทั้งหมดคาดว่าในเดือนมกราคมนี้ พี่น้องประชาชนคนไทยที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ ส่วนรายเก่าจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และวันนี้นะคะข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เงินพิเศษเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ถูกโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ กลายเป็นกลุ่มตกหล่นรอบการโอนซ้ำสำหรับการรับเงินสงเคราะห์เดือนละหนึ่งร้อยบาทย้อนหลังแปดเดือนรับสูงสุดอยู่ที่แปดร้อยบาท วันนี้กรมบัญชีกลางโอนตรงโอนเงินเข้าบัญชีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่ในรอบการโอนซ้ำได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนและเกิดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด เงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าบัญชีบุคคลอื่นบัญชีร่วมนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีให้เรียบร้อย และหากใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินค่ะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยให้ความสนใจ และรอคอยติดตามการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่อย่างแน่นอน วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเงื่อนไขเดิมนะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก่อนที่ทางกระทรวงการคลังจะมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่นะคะสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ กระทรวงการคลังเตรียมที่จะปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่แน่นอน ประมาณเดือนมกราคมแต่คุณสมบัติที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้นะคะ หนึ่ง ท่านต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีด้วย แล้วก็ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะ แล้วก็ต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันค่ะต้องไม่มีในส่วนของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ถือครองที่ดินเกิดจากเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดเท่านั้นนะคะ และต้องไม่มีบัตรเครดิต ต้องไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป และต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังหรือว่าบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จบำนาญรายเดือนผู้รับบำเหน็จในส่วนของบำนาญด้วยนะคะข้าราชการทางการเมืองรวมไปถึงสวและสสด้วยค่ะเอาละค่ะนี่คือเกณฑ์นะคะในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะในส่วนของท่านโฆษกรัฐบาลนะคะคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติก็ยืนยันว่ารัฐบาลเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กระทรวงการคลังก็มีแนวคิดว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามปีแล้วไม่ได้ทบทวน
ค่ะ
ปีนี้จะมีการทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
อืม มาเช็ครายได้อะไร
คืออาจจะมีบางคนที่เหมือนกับว่ารายได้เกินเกณฑ์
ต้องแกรดละ ต้องออก
ก็ต้องออก
อืม
นะครับ แล้วคนที่เป็นคนจน
ค่ะ
แล้วยังไม่เคยได้
อาจจะได้เข้า
ก็จะได้ลงทะเบียนใหม่
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ